โรงเรียนของเราน่าอยู่ ยกเว้นโรงเรียนกูโรงเรียนเดียว เด็กๆมาสายนิดเดียวครูเอาไม้เรียวยืนอยู่หน้าปกครอง รุ่นน้องต้องเคารพรุ่นพี่ ไม่งั้นโดนตบแน่นอน อย่าหาว่าครูไม่สอน พี่มาอยู่ก่อนน้องก็ต้องเข้าใจ แต่งหน้าทาลิปห้ามเด็ดขาด ไม่งั้นจะโดนครูฟาดทันที มาโรงเรียนไม่ได้มาเป็นแค่นี้ อยากอยู่ที่นี่และทำตามกฎทุกคน สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนบ้านคลองยาง ดิฉันเด็กหญิงณภัสวรรณสุริยะจักร ชื่อเล่นชื่อน้องลุง อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สามทับสองค่ะ
ดิฉันชื่อเด็กหญิงชลินทิพย์เพิ่มกิจกรรม ชื่อเล่นชื่อนิรินทร์ค่ะ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สามทับสองค่ะ
สวัสดีครับ กับผมชื่อเด็กชายชายไม้แดงครับ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สามทับหนึ่งครับ
วันนี้พวกเราจะมาเล่าประวัติของโรงเรียนกันค่ะ ความเป็นมาและบริบทของโรงเรียน โรงเรียนบ้านคลองยางตั้งอยู่หมู่ที่ สิบเจ็ด ตำบลหนองสาหร่าย อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การประถมศึกษาเขตสี่ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกระทรวงศึกษาธิการ ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ สิบห้า มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยห้า บนพื้นที่ สิบสอง ไร่ โดยมีนายกว่างท้องโคกกรวด รักษาการในตำแหน่งครูใหญ่ มีนักเรียนจำนวน แปดสิบสาม คน ต่อมาในปี พศสองพันห้าร้อยสิบเอ็ด กรมประชาสงเคราะห์ได้จัดสรรที่ดินรองรับการอพยพของราษฎร เนื่องจากการสร้างเขื่อนลำตะคอง และได้ตัดถนนใหม่เพื่อความสะดวกแก่ประชาชน ในอำเภอปากช่องสมัยนั้นจึงมีดำริให้ย้ายโรงเรียน มาก่อสร้างติดกับถนนสายใหม่ โดยมีผู้บริจาคที่ดิน เจ็ด ไร่ สามงาน สามสิบเก้า ตารางวา และประชาชนได้ร่วมกันสร้างอาคารเรียนชั่วคราวเพื่อใช้เป็นสถานที่เรียนของนักเรียน
วันที่ สี่ มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า โรงเรียนบ้านคลองยางได้รับการคัดเลือกให้เป็นโรงเรียนผู้นำในการใช้หลักสูตร พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด และได้รับเกียรติจากคณะครูจากโรงเรียนเข้าเยี่ยมชม การจัดกิจกรรมการเรียนการสอนเป็นแบบอย่างสร้างความปลาบปลื้มใจ วันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด เปิดการสอนระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น วันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า รับนักเรียนจากโรงเรียนนิคมสาม โดยคำสั่งให้ยุบเป็นโรงเรียนร่วมกับโรงเรียนบ้านคลองยาง และทำการเรียนการสอนเรื่อยมาจนถึงปัจจุบัน นายผ่อนวงอินทร์ ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา มีคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา สามสิบแปด คน จำนวนนักเรียนทั้งหมด เจ็ดร้อยสี่สิบแปด คน เปิดทำการสอนสองระดับคือระดับอนุบาลจนถึงชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ปรัชญาการศึกษา การศึกษาคือการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ สีประจำโรงเรียนคือขาวเขียว อักษรย่อใช้คำว่าคอยอค่ะ นี่คือโรงเรียนบ้านคลองยางของเราค่ะ
เอกลักษณ์ของโรงเรียนเป็นองค์กรซื่อสัตย์ มีวินัย ใช้หลักพอเพียง สภาพปัจจุบันเป็นชุมชนชนบทตั้งกระจัดกระจายผสมผสานลักษณะหมู่บ้าน รวมตัวกันเป็นหมู่บ้านขนาดเล็ก ร้อยละแปดสิบเปอร์เซ็นต์ประกอบอาชีพเกษตรกรรม ลักษณะที่โดดเด่นของโรงเรียนบ้านคลองยาง ภายในโรงเรียนมีอาคารสามอาคาร ที่โดดเด่นและสง่างามคืออาคารอินปันทูล เป็นอาคารสี่ชั้น สามสิบสาม ห้องเรียน สีเขียว ซึ่งเป็นสีประจำโรงเรียนของเรา ขอบคุณครับ